สวัสดีครับผมพีจาก Matrix Koi นะครับจริงๆก็คือส่วนตัวเนี่ยอยากจะทำบ่อปลาบ่อหนึ่งนะครับที่มีแต่ Kohaku สวยๆมานานแล้วแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีก็เลย วันนี้นะครับพอดีผมเห็นปลาลูกค้าเนี่ยที่มาลงนะครับรอส่งเนี่ย รู้สึกว่ามันน่าจะทำบ่อ Kohaku สวยๆได้ดีสักบ่อหนึ่งซึ่งผมว่า คนเลี้ยงปลานั้นน่าจะชอบ Kohaku กันซะส่วนใหญ่แล้วมันเป็นอะไรที่คลาสสิกแบบว่าโอ s คูลมากๆนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะลองนะพอถ้าเราจับ Kohaku มารวมกันที่สวยๆสัก 6-7 ตัวเนี่ย ประมาณเนี้ยในบ่อที่ไซส์กำลังดีมันจะสวยขนาดไหนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเป็น long take ไว้ให้ดูด้วยนะครับเพื่อความเพลินกันไปแต่จริงๆตอนนี้ มาดูที่บ่อนี้ก่อนคือตอนนี้เป็นบ่อ9ของที่ฟาร์มตอนนี้ ปลาเนี่ยเขามีอยู่4ตัวนะแต่มันก็จะมี ที่ทุกคนเห็นมันจะมีซูซุยอยู่ตัวหนึ่งนะที่ไม่ค่อยเข้าพวกอันนี้เราก็ต้องย้ายออกนะเดี๋ยวมาย้ายซูซุยกันครับ เดี๋ยวผมตักซูซุยแล้วก็เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูด้วยนะเพราะว่าซูซุยตัวนี้ผมชอบมากแล้วก็ พิเศษมากนะฮะ เดี๋ยวไปดูว่ามันพิเศษยังไงเหมือนจะเป็นของ limited ไปแล้วด้วยนะ มา เข้าสวิงแล้วนะครับ แล้วก็ ต้องระวังโดดหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้เป็นไรนะซูซุยทุกตัวเลยนะสายพันธุ์ซูซุยเนี่ยชอบโดด ตักก็ต้องระวังเข้าสวิงได้เลย ตักก็ต้องระวังนิดนึงแล้วก็ เวลาอยู่ในบ่อเนี่ยชอบโดดจริงๆมันเหมือนเป็นยีนเขาหรือเปล่าไม่ชัวร์นะฮะ ไปดูกันนะฮะอันนี้ ก็เดี๋ยวใส่กระมังให้ดูก่อนนะครับตัวนี้ผมก็จะย้ายไปสลับไปบ่อข้างๆครับเพราะว่า2บ่อนี้เป็นบ่อที่ผมเอาไว้ condition ปลาประกวดนะครับ แล้วก็ปลามีให้ทำพอดี ซึ่งผมอยากบอกว่า ความพิเศษของน้องตัวนี้นะครับเป็นซูซุยจากยามาจูค่อยฟาร์มนะครับซึ่ง ทางฟาร์มเนี่ยเราก็ไปประมูลมาตอน นิกาตา auction ปี 2023 นะครับแล้วก็เราก็ฝากเลี้ยงที่ยามาจู 1 ปีนะครับแต่เผอิญปี 2024 ที่ผ่านมานะครับยามาจูเขาจะปิดฟาร์มแล้วไม่ทำต่อแล้วดังนั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะครับของยามาจูชุดล่าสุดแล้วน่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับก็คือเป็นของ limited ไปแล้วก็คือซูซุยยามาจูที่ ชุดที่โตที่สุดนะครับก็จะมีแค่ชุดสุดท้ายของตัวนี้ของผมแล้วผมก็ได้มานะซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ดูสภาพตอนนี้สวยมากแล้วก็ ทางฟาร์มเนี่ยเอากลับมาไทยปีนี้นะครับก็ประกวดได้แชมป์มาหลายงานนะครับได้ Best in Size มาด้วยประมาณ 3-4 งานนะครับได้แชมป์หมดเลยไม่มีต่ำกว่า Best in Size เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นปลาซูซุยที่ สวยที่สุดในฟาร์มตอนนี้นะครับ ที่อยู่ที่ไทยนะ แล้วก็ลายที่หัวเขาน่ารักมากนะเป็นลายเหมือน3จุดนะอันนี้ก็เป็น pattern ของเขาเลยนะครับแล้วก็ เรื่องของสีแดงเนี่ยไม่ลงกระโดงเลยอันนี้ก็เลย พอดีจะย้ายบ่ออยู่แล้วตักมาให้คุณผู้ชมดูกันนะครับไม่ค่อยได้ตักนะตัวนี้แล้วก็ สีแดงสว่างมากนะครับสวยมากเป็นซูซุยอีกหนึ่งตัวที่สวยแล้วก็ผมชอบนะครับตั้งแต่นี้ก็ตัก auction นะแต่ก็เสียดายนะว่ายามาจูไม่มีแล้วนะยามาจูซูซุยต่อไปไม่มีแล้วนะครับนี่เป็นล็อตสุดท้ายนะให้ทุกคนดู นะเพราะว่าอีกหลายปีอาจจะไม่เห็นแล้วโอเค เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเดี๋ยวเอาตัวนี้ให้น้องเขาไปพักนะครับเราย้ายบ่อไปบ่อข้างๆเป็นบ่อ condition เหมือนกันไป นะครับตอนนี้เท่ากับว่าบ่อ9เราที่เราจะทำเป็น Kohaku ล้วนตอนนี้เหลือ Kohaku อย่างเดียวแล้วนะครับผมว่าตอนนี้ก็ <laughs> เริ่มสวยแล้วนะ มันดูแบบเพลินตามากอะ เริ่มสวยมากเลยอะ คือแบบขาวแดงขาวแดง แต่เดี๋ยวเราจะไปเอา Kohaku บ่อ10มาสัก2ตัวนะครับ บ่อข้างๆกันนี่แหละเป็นบ่อ condition เหมือนกัน เดี๋ยวลองมาดูตัวแรกนะครับพี่โอมเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่มาเลย ที่ผมจะมาทำบ่อ Kohaku ล้วนกัน มาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น Kohaku ที่เพิ่ง ship เข้ามาเลยนะครับ เป็นปลาอายุ3ขวบนะครับจากโมโมทาโร่ค่อยฟาร์มนะครับตัวนี้ก็เป็นปลาประมูลเหมือนกันนะครับที่ผมประมูล live auction นะครับประมูลสดนะครับปีที่แล้วให้ลูกค้าไปนะครับ ตอนนั้นประมูลเป็นนิไซนะครับตอนนี้เขาก็ขึ้นเป็นซันไซเราฝากไว้ที่โมโมทาโร่ปีหนึ่งนะครับ ไซส์ตอนนี้65เซนตัวเมียนะครับแต่ดู volume ตัวนี้ครับเนี่ยปลา65หนามากนะครับแล้วก็ skin quality แบบนี้เป็นกระเบื้องเลยนะครับระดับ top class เลยนะครับสีแดงก็ top class เลยนะแบบนี้ ตัวนี้นะผมชอบมาก65เซนตัวนี้เรา plan ว่าเราจะ ลงประกวดงานอยุธยา อีกประมาณ2อาทิตย์นะวันที่19-20 นี้นะวันที่ผมถ่ายวันนี้ก็วันที่10นะประมาณเท่าไหร่10 วันได้นะครับอีก10 วันไม่นานนะครับประมาณอาทิตย์นิดๆนะครับแต่สภาพเขาพร้อมมากแล้วก็เดี๋ยวย้ายไปบ่อทำ Kohaku ล้วนครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว top เลยนะครับที่ฟาร์มที่อยู่ที่ฟาร์มตอนนี้ ไปเดี๋ยวย้ายกัน เตี้ยย้ายลงนู่นนั่นเลย มาดูตัวสุดท้ายกันนะครับบ่อนี้ผมดูแลใส่5ตัวแล้วก็เป็นแบบปลาลายๆสวยๆนะ5ตัวกำลังดีเลยซึ่งนะครับทุกตัวเป็นปลาจากโมโมทาโร่ Koi Farm เป็นโมโมทาโร่พรเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ผมว่าอาจจะหลายคนอาจจะ เห็นมันบ่อยแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นเจ้าของ Adult Champion 3 งานติดนะ เป็น Kohaku จากโมโมทาโร่เช่นกันนะครับเป็นปลานิไซนะครับที่ผมประมูลมาครับตอนนี้ก็จะเข้าซันไซแล้วประมาณ60เซนเต็มนะครับ ก็เป็นปลาที่สีแดงยังสวยอยู่นะครับแล้วก็ skin quality สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมเอาฟองออกให้ skin quality สวยมากๆเลยนะกระเบื้องแล้วพอเราเลี้ยง condition เนี่ยผิวก็จะโบ๊ะด้วย ซึ่งพื้นฐานตัวนี้ก็เป็นปลาที่ผิวดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนวันนี้ผมตักขึ้นมามันจะมีฝุ่นดำขึ้นมานิดนึงอ่ะซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเก็บได้ไม่มีปัญหาอะไรครับก็ยังเป็นปลาที่ สวยสมบูรณ์อยู่นะครับ ผิวหนามากครับ ก็เป็น ตัวสุดท้ายนะครับของโปรเจกต์ โมทาโร่ล้วนนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายลงบ่อกันนะครับ ก็ให้น้องไปพักนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าปลา Kohaku ล้วนๆเนี่ยแล้วเป็นของโมโมทาโร่เนี่ยแล้ว ใหญ่ๆลายดีๆรวมๆกันมันจะเป็นไงนะฮะไป คือจากเมื่อกี้นะครับที่ยืนดูนะครับบอกว่าฟินมากนะครับก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะสำหรับคนที่กำลังอาจจะทำบ่อใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเอา Kohaku แบบลายดีๆล่ำๆใหญ่ๆเนี่ยไปใส่ให้หมดเลยนะครับเลี้ยงประมาณนี้ครับถ้าอันนี้อย่างเงี้ยตัวนี้บ่อประมาณ15ตันนะครับเลี้ยงเนี่ยประมาณ 8-9 ตัวก็สวยแล้วซึ่งอันนี้ผมใส่ไปแค่5ตัวมันก็จะดูหลงๆหน่อยนะครับแต่ปลาเขามีไซส์ใหญ่แล้วผมว่ามันก็โอเคนะครับดูเพลินมากแล้วก็ สวยมากนะครับแล้วก็ พอเราได้ปลาโมโมทาโร่เนี่ยที่มันใหญ่แล้วก็มีลายที่สวยเนี่ยผมมองว่ามันโคตรแบบว่าจะฟินเลยนะครับผมว่า คนเลี้ยงปลาเนี่ยมาเจออย่างนี้ก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับนั่งดูเพลินมากเลยนะมีแต่ Kohaku แล้วก็กินเพลินๆผิวดีๆสีดีๆครับ ซึ่งเซตนี้ก็เป็นจริงเป็นปลาลูกค้าเราหมดแล้วนะเราก็เลี้ยงให้อย่างดีนะครับปลาที่ลูกค้าฝากก็พวกนี้ก็เป็นปลาเตรียมประกวดซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูปลาแบบลองเทคกันว่าความฟินมันจะขนาดไหนก็ผมลาไปแค่นี้นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนกดกระดิ่งให้ผมด้วยเวลาคลิปใหม่จะได้ออกแจ้งเตือนได้ครับ